สวัสดีครับ ผมขออนุญาตแนะนำตัวนะครับพันตำรวจเอกภัคพงศ์สายอุบล รองผู้บังคับการตรวจคนเข้าเมือง1นะครับในฐานะ รองโฆษกสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองและโฆษกกองบังคับการตรวจคนเข้าเมือง1นะครับแล้วก็พร้อมด้วยพันตำรวจโทหญิงพรพิบูลสว่างแผ้วนะครับรองผู้กำกับนะครับปฏิบัติราชการ กองบังคับการตรวจคนเข้าเมือง1นะครับวันนี้เราจะมาสอน นะครับมาให้ประชาชนนะครับผู้ที่สนใจเนี่ยได้ดูว่าขณะนี้ไวรัสโควิด -19 นะครับเจ้าตัววายร้ายไวรัสเนี่ย ตอนนี้เป็นเรื่องที่ต้องระวังตัวนะครับฉะนั้นเรารอเครื่องมือต่างๆ ที่จะส่งมาบางครั้งอาจจะไม่ทันหรือว่ากำลังรออยู่เนี่ยไม่ได้นะครับทางด้าน พลตำรวจโทสมพงษ์ชิงดวงนะครับ ผู้บัญชาการสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองนะครับพร้อมด้วยพลตำรวจตรีสุรพงษ์ชัยจันทร์ รองผู้บัญชาการสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองนะครับในฐานะโฆษกสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองนะครับก็เลยมอบให้ผมนะครับมาแนะนำนะครับ การทำ Face Shield นะครับโดย ตรงนี้นะครับเป็นเจ้าหน้าที่ของฝ่ายอำนวยการ กองบังคับการตรวจคนเข้าเมือง1นะครับเป็นผู้ที่จะให้คำแนะนำแล้วก็สอนการทำนะครับตรงนี้สำคัญมากนะครับบอกกันต่อๆกันด้วยถ้าดูคลิปนี้แล้ว ส่งไปให้กับคนที่เรารักนะครับได้บุญด้วยนะครับแล้วก็เราจะได้ทำหน้ากากตรงนี้ไปร่วมกันนะครับเพราะว่าขณะนี้เรายังไม่รู้ว่าสถานการณ์ของ ไวรัสโควิด -19 เนี่ยจะอยู่นานแค่ไหนนะครับเราต้องปกป้องดูแลตัวเองก่อนนะครับเพราะว่าไม่งั้นเนี่ยนอกจากหน้ากากอนามัยที่เราใส่ตรงที่หน้าตรงปากแล้วเนี่ยเราต้องมีส่วนที่กัน นะครับการพูดคุยระยะห่างบางทีน้ำลายลองน้ำลายอาจจะกระเด็นได้ตรงนี้ช่วยได้แน่นอนนะครับเดี๋ยวยังไง จะให้เริ่มการปฏิบัติครับเชิญท่านรองยุ้ยนะครับแนะนำขั้นตอนการปฏิบัติด้วยครับ
ค่ะ ก็เริ่มต้นนะคะ จากแผ่นโฟมที่เรามีใช้อยู่ในบ้านประจำวันนะคะ หรือว่าที่ใช้ในการ ในเรื่องการก่อสร้างหรืออะไรก็ได้ค่ะ เราก็มาตัดเป็นชิ้นๆ ประมาณชิ้นละนิ้วหนึ่งนะคะ
ตัดอย่างนี้นะครับ
ค่ะ ตัดแบบนี้นะคะ จากนั้นนะคะก็มาติด กระดาษกาวสองหน้า
ติดกระดาษกาวสองหน้านะครับ
ค่ะ ค่ะ แล้วก็นำไปติดกับแผ่นใส
แผ่นใสอันนี้ก็ที่เราทำปกรายงานใช่ไหมครับเราเห็นอยู่นะตรงนี้นะครับ
ค่ะ
ดูวิธีการด้วยนะครับ อ๋อแปะไปอย่างนี้
ค่ะแล้วอัดให้แน่นๆหน่อยนะคะ
ครับผม
ค่ะ แล้วก็ ตัดยางนะคะที่พอดีกับศีรษะ เพื่อจะนำมาติดกับแผ่นใสที่เราใส่โฟมแล้วค่ะ
อันนั้นยางเป็นยางอะไรครับอันนั้น
เป็นยางที่ใช้จะเป็นยางยืดนะคะค่ะ
ยางยืดนะครับครับผมครับ ยางยืดนะฮะ ดูขั้นตอนเลยนะครับ
ค่ะ
ยางยืดนะครับแปะด้านไหนครับ
แต่ด้านที่เป็นโฟม
ทำไปเลยครับเจ้าหน้าที่ทำตามขั้นตอนเลยฮะ ครับแปะนะครับ
เอาด้านเรียบออกด้านนอกนะคะแล้วก็เย็บ ค่ะซึ่งจริงๆแล้วแบบนี้เราก็สามารถใช้ได้เลยนะคะแต่ว่าเพื่อไม่ให้ แม็กเนี่ยเกี่ยวบริเวณใบหน้าเราก็จะใช้วิธีการซีลนะคะ
แนะนำ
การปิด
ด้วยนะครับว่าเดี๋ยวไปโดนที่หน้านะครับ ก็ปิดทับไปนะครับ
ค่ะ จะใช้กระดาษกาวแบบไหนก็ได้นะคะ ค่ะแล้วนำมุมทั้งสองด้านกระดาษที่เหลือออกมาเนี่ยปิดทับกับส่วนที่เป็นแม็ก ปิดทับกับส่วนที่เป็นแม็กนะคะจะได้ไม่โดนที่บริเวณใบหน้า
อ๋อจะได้ไม่โดนนะดีครับรอบคอบดีฮะ
ค่ะ ค่ะ
นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวจะโดนใบหน้ายิ่งเป็นสุภาพสตรีด้วยนะครับเดี๋ยวเป็นริ้วรอย
ค่ะมันก็จะ เราอย่างนี้แล้วคราวนี้ว่าเราจะบอกหน่วยงาน
ครับ
บางหน่วยก็ทำเป็นสติกเกอร์ยาวของเราก็ทำแบบ
ครับ
นิดบอกนิดๆเก๋ๆนิดๆนะคะว่าติดพิมพ์หนึ่ง
อ๋อ อ๋ออันนี้คือว่าเราก็ทำให้กับหน่วยงานนะครับ ให้ลูกน้องไว้ใช้แต่ถ้าเป็นส่วนของส่วนตัวเนี่ย
ค่ะ
บางครั้งถ้าเกิดไปแล้วกลัวจะไปปนของคนอื่นเนี่ย อาจจะติดชื่อไว้นิดนึงนะครับ อะไรเงี้ยเพื่อว่าจะได้ไม่ใช้ปนของคนอื่นนะครับจากประสบการณ์นะครับ
ค่ะ
พยายามอย่าให้ตรงนี้ยับนะครับ อย่าไปม้วนนะครับ เพราะว่าพอยับแล้วเนี่ย อาจจะทำให้ทัศนวิสัยในการมองเนี่ย น้อยลงนะครับอาจจะทำให้เบลอนิดนึงเราลองใส่เลยครับ ใส่เลย ใส่เลยครับนะครับ อย่างนี้ครับจะเป็นอย่างนี้นะครับ คือว่า จะป้องกันได้และพยายามอย่าให้ตัวนี้ยับนะครับ พยายามอย่าให้ยับนะครับ ก็ใส่ครอบไปนะครับ ตรงนี้เราจะกันได้เวลาที่พูดมาก็จะติดตรงนี้อยู่นะครับ เดี๋ยว